สำหรับวันเสาร์ที่ผ่านมานักล่าฝันที่เหลือบนเวที True Academy Fantasia ทั้ง ห้า คน โซ วี หนึ่ง แคท วี สี่ ไบรท์ วี ห้า เนส วี เจ็ด และ ไอซ์ วี แปด นอกจากจะได้แสดงความสามารถทางด้านการร้องแล้ว ก็ยังได้โชว์ศักยภาพที่มีอยู่ในด้านการแสดงให้ผู้ชมได้เห็นกันด้วยนะคะ กับโจทย์ละครเพลง ซึ่งทั้ง ห้า คนได้นำเรื่องกองมันฮามาเรียกเสียงหัวเราะจากแฟนๆ โดยมีนักแสดงรับเชิญกิตติมศักดิ์อย่างครูใหญ่ประจำบ้านป้าแจ๋วยุทธนา ครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์รวมถึงครูเงาะผู้ฝึกสอนการแสดงมาร่วมแจมบนเวทีด้วยค่ะ และแม้จะพยายามแสดงสุดฝีมือ แต่หนุ่มไบรท์ วี ห้า ก็กลายเป็นผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตน้อยที่สุด แต่ขณะเดียวกันหนุ่มไบรท์ก็กลับเป็นผู้ที่โชว์ฝีมือทางด้านการแสดงได้โดนใจคณะกรรมการมากที่สุด จึงได้รับเลือกให้อยู่ต่อทำให้สัปดาห์นี้ไม่มีนักล่าฝันคนใดต้องลากกระเป๋าออกจากบ้านนะคะ หลังจากนี้เหลืออีกเพียงสองสัปดาห์เท่านั้นก็จะได้ทราบผลกันแล้วว่า ใครจะเป็นสุดยอดนักล่าฝัน ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันได้บนเวที True Academy Fantasia ซีซั่นที่ เก้า ถ่ายทอดสด สามทุ่มครึ่งวันเสาร์ทาง Modern Nine ที วี ค่ะ